Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมภูริพัฒน์จตุรพัฒน์ครับในช่วงของ Sport Zone โซนดีๆของคนรักกีฬานะครับทางสถานีโทรทัศน์ไทยนิวเอเชียและเพจข่าวเดอะสเตชันไทยครับยังอยู่กันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 7 นะครับข้าวหลามเกมจากจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้เข้าสู่วันที่ 4 ของการแข่งขันแล้วนะครับยังชิงชัยกันอยู่ไม่จบในวันนะครับเหรียญทองจากกรีฑาเนี่ยจะเยอะที่สุดครับ80 เหรียญทองบรรยากาศของการแข่งขันในวันนี้เริ่มกันที่การแข่งขันเปตองนะครับ ที่สนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีครับเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศประเภทเดี่ยวชายนะครับ ทางฝั่งของ นักกีฬาจากพิษณุโลกครับคือคุณพันธ์เกิดบ้านใหม่นะครับ ส่วนนักกีฬาจากนครราชสีมาครับ เสื้อสีส้มแถบขาวนะครับเป็นพันจ่าอากาศเอกพิสิทธิ์ยินดีทรัพย์นะครับ การแข่งขันในคู่นี้ก็เรียกว่า เบียดกันสนุกเลยนะครับสนามแข่งขันเปตองภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีนะครับท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคครับนักกีฬาทั้งคู่เตรียมตัวมาดีนะครับ ช่วงแรกๆนี่เป็นพันเกิดบ้านใหม่จากพิษณุโลกครับทำคะแนนนำมาตลอดเลยนะครับแล้วก็มาถึงช่วง คะแนน 9-8 ครับเป็นทางด้านของพิสิทธิ์ยินดีทรัพย์เนี่ยทำ3คะแนนรวดจากตามหลัง 6-8 ครับแซงขึ้นนำ 9-8 แต่พันเกิดบ้านใหม่ก็ยังฮึดครับแซงกลับมานำอีกครั้งจนขึ้นแท่นไปก่อนนะครับ 12-10 แต่จบไม่ลงครับในที่สุดเป็นพันจ่าอากาศเอกพิสิทธิ์ยินดีทรัพย์ครับ ทำ3คะแนนรวดอีกครั้งครับแซงกลับมาชนะครับ 13-12 ครับเรียกว่าเบียดกันคู่ขี้สูสีเลยครับในการแข่งขันประเภทเดี่ยวชายรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็ เป็นทางด้านของพันจ่าอากาศเอกพิสิทธิ์ยินดีทรัพย์ครับคว้าเหรียญทองไปครองครับนักกีฬาจากพิษณุโลกพันเกิดบ้านใหม่ได้เหรียญเงินนะครับ ยังอยู่กันที่สนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับวิทยาเขตชลบุรีที่อาคาร อเนกประสงค์ครับกับการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงรอบแรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมชลบุรีเจ้าภาพนะครับซึ่งเป็นแชมป์เก่าด้วยครับนักกีฬาก็ประกอบไปด้วยสมชายอุ่นน้ำไพศักดิ์ชัยอุ่นน้ำไพครับคู่พี่น้องคุณากรเกษราธิกุลสิทธิชัยศิลาถาวรวงศ์นะครับธีรศักดิ์กลิ่นศรีสุขแล้วก็นราชัยชูเมืองกุศลครับส่วนสุรินทร์นี่ส่งนักกีฬามา5คนพอดีเลยนะครับชาลิฟหวังหวันสุรชัยห่อทองไพรัตน์หนักไหลทำลง โอทิน ทรยุทธ์นะครับแล้วก็ณัฐสันธนอัญญาพร คู่นี้ก็ไม่มีปัญหาเลยครับ ทีมนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงสูงอายุจากชลบุรีเจ้าภาพครับในฐานะแชมป์เก่าครับโชว์ฟอร์มความแม่นยำโชว์ท่าท่วงท่าต่างๆ ได้ดีทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าขาช่วงไหล่ช่วงศอกหลังเข่าหรือท่าไขว้ก็ตามครับทำคะแนนได้รวดเร็วนะครับทิ้งห่างเลยครับในขณะที่สุรินทร์นั้นก็พยายามไล่ตามนะครับแต่ไม่ทันครับมีอยู่ช่วงหนึ่งช็อตไปเลยคะแนนไม่ขยับนะครับทำให้จบการแข่งขันในเวลา30นาทีนะครับ ทีมชลบุรีแชมป์เก่าก็เอาชนะไป680ต่อ280คะแนนครับเรียกว่านำห่างกันถึง400คะแนนเลยทีเดียว จากนั้นเราจะไปกันที่สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีครับไปดูการแข่งขันกรีฑาประเภทลานแล้วก็ประเภทลู่กันนะครับเราไปดูที่ประเภทลานกันก่อนครับกับพุ่งแหลนรุ่นอายุ 70-74 ปีชายรอบชิงชนะเลิศนะครับมีนักกีฬาเข้าร่วม8คนจากอุดรธานีเชียงใหม่จันทบุรีลำปางสงขลาเพชรบุรีนครศรีธรรมราชและสุพรรณบุรีครับ ขว้างกันมีสิทธิ์ขว้างกันได้6ครั้งนะครับเอาสถิติที่ดีที่สุด แล้วก็ใครทำได้ดีสุดก็เป็นเจ้าของเหรียญทองปรากฏว่านักกีฬาจากจันทบุรีครับคุณลุงสำลิดพลอยแหวนรัตนาครับหมายเลข70005นะครับ ขว้างดีตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ 33.91 เมตร จนมาถึงครั้งที่ดีที่สุดคือครั้งที่4นะครับ 36.52 เมตรนะครับคว้าเหรียญทองไปครองสบายๆครับ ส่วนเหรียญเงินครับเป็นนักกีฬาจากนครศรีธรรมราชครับ คุณลุงพีรพงษ์มณีสงฆ์นะครับ ทำสถิติดีที่สุดในครั้งที่4ครับ 33.31 เมตรนะครับ แล้วก็เหรียญทองแดงนี่พลิกกันไปพลิกกันมาครับในที่สุดขว้างครั้งสุดท้ายของคุณลุงพยุงศักดิ์สนเทศจากเพชรบุรีนะครับทำสถิติ 31.54 เมตรครับคว้าเหรียญทองแดงไปครอง จากนั้นเรามา ดูกันที่วิ่งผลัด 4x100 เมตรกันบ้างนะครับ เป็นทีมวิ่งผลัด 4x100 เมตรชายรุ่นอายุ 35-39 ปีครับ แข่งกัน 7 ทีมนะครับปรากฏว่าทีมลมกดจากกรุงเทพมหานครนะครับ คว้าเหรียญทองไปครองครับ ประกอบไปด้วยบัณฑิตแก้วพูนศรีสหรัฐสัมมายานอนุพงษ์โชติวนาวันและพนมพุชชาครับทำสถิติ 44.49 วินาทีนะครับได้เหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาจากเมืองหลวงอีก1เหรียญเหรียญเงินเป็น นักกีฬาจากพิษณุโลกครับและเหรียญทองแดงทีมวิ่งผลัดจากสุราษฎร์ธานี และปิดท้ายกันในช่วงนี้ด้วย แข่งขันวิ่งผลัด 4x100 เมตรชายรุ่นอายุ 40-44 ปีชายนะครับ และก็ยังคงเป็นทีมวิ่งผลัดจากกรุงเทพมหานครครับสอนศักดิ์ขุนแก้วสมโพธิสุวรรณรังสีจิตรพงษ์เมฆเวียนอภินันท์สุขภัยครับมีอดีตทีมชาติอยู่2ท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำสถิติดีที่สุดครับ 45.67 วินาทีคว้าเหรียญทองให้ทัพนักกีฬาจากเมืองหลวงอีก1เหรียญเหรียญเงินเป็นทีมวิ่งผลัดจากนครปฐมนะครับและเหรียญทองแดงเป็นทีมนครศรีธรรมราชนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับจากการแข่งขัน ในวันนี้ครับจากสนามกีฬากลาง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีครับส่วนสรุปเหรียญทองล่าสุดครับอย่างไม่เป็นทางการยังไม่จบการแข่งขันในวันที่ 23 เมษายนนะครับกรุงเทพมหานครครับนำห่างไปที่ 60 เหรียญทอง 51 เหรียญเงิน 32 เหรียญทองแดงตามมาด้วยสระแก้วนะครับแม่แซงชลบุรีเจ้าภาพขึ้นมาเยอะเลยครับ 25 ทอง 8 เงิน 4 ทองแดงครับ ชลบุรีที่อันดับ 3 ครับ 20 ทอง 10 เงิน 19 ทองแดง ขอนแก่นครับอันดับ 4 17 เงิน 10 ทอง 8 ทองแดงและอันดับ 5 เป็นทัพนักกีฬาอาวุโสจากเชียงใหม่นะครับ 15 ทอง 19 เงิน 22 ทองแดงครับยังเหลือการแข่งขันกันอีก 3 วันที่ต้องลุ้นกันต่อนะครับ25 24 25 และ 26 เมษายนนะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทางรายการ Sport Zone โซนดีๆของคนรักกีฬากันได้นะครับกับผมภูริพัฒน์จตุรพัฒน์ทุกวันนะครับช่วงนี้ขอบคุณกับการติดตามชมนะครับผ่านทางสถานีโทรทัศน์ไทยนิวเอเชียและเพจข่าว The Station ไทยครับลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็ได้ติดตามชม 3 ชนิดกีฬานะครับจากสนามแข่งขันมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเปตองแล้วก็การแข่งขันตะกร้อลอดห่วงรวมไปถึงกรีฑานะครับในช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับก็ยังมีการแข่งขันที่เหลืออยู่อีก 3 วันนะครับจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามชมผ่านทางสถานีโทรทัศน์ไทยนิวเอเชียและเพจข่าว The Station ไทยกับผมภูริพัฒน์จตุรพัฒน์ครับในช่วงของ Sport Zone โซนดีๆของคนรักกีฬานะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ จังหวัดชลบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เทศบาลเมืองชลบุรี สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรี ทุกส่วนราชการ เอกชน คณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ทุกท่าน และคณะนักกีฬาทั้ง 77 จังหวัด สถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬา ที่สปอร์ต 7 มูลนิธิกองทุนพัฒนาการกีฬา